แล้วก็ทำ internal valuation นี่ทำบ่อยนะครับเราทำเรื่อยนะครับพอเราทำปุ๊บเราจะประเมิน value ตัวเองแล้วก็จะหา price ทำ gap เราทำอยู่เรื่อยๆนะครับในองค์กรเรานะครับเพื่อจะหาตัวว่าไอ้ตัว benchmark price ที่เหมาะสมเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับแล้วก็สุดท้ายคือตัวไอ้ news protocol อันนี้มันเหมือนกับ เป็นเรื่องของในในอนาคตนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่เราจะทำในตัวเรื่องของไอ้ตัว bad news ทั้งหลายเนี่ยนะครับที่เป็น guideline เหมือนเราเห็นข่าวอะไรบ้างครับในตลาดนะครับของบริษัทไหนบ้างนะครับก็ลองไปดูครับแล้วก็ไปนั่งดูว่าเขา handle ยังไงอันนี้มันเป็น เหมือนเป็นอะไรครับเป็นผมรู้ศัพท์เขาเรียกว่าอะไรเป็นการบริหารวิกฤต crisis management นะครับมันเป็น crisis management นะครับเวลาเกิด issue นี้ขึ้นมาเนี่ยครับเราก็ต้องเอา bad news ของแต่ละบริษัทแต่ละบริษัทที่เขาเคยมีขึ้นมานะครับแล้วก็มาศึกษาอันนี้ก็ทำให้การ learning เราเราเร็วขึ้นนะครับ นะครับก็โดยภาพรวมนะครับ ขอจบด้วยด้วยสไลด์นี้นะครับ คือผมหลักๆนะครับผมก็มีอยู่ประมาณ ประมาณเจ็ดตัวนะครับก็คือที่ภาพรวมหมดแล้วคือว่าเราต้องเข้าใจทั้งหมดเลยครับอันนี้ understand business model นะครับตัว key key driver ของตัว situation นะครับผมคิดว่าอันนี้เป็นเป็นพื้นฐานผมคิดว่าพวกเราก็เข้าใจอยู่แล้วนะครับเป็น fundamental แล้วต้อง regularly ครับ communicate นะครับต้องสื่อสารตลอดนะครับสม่ำเสมอนะครับผมออก Opp Day ทุกครั้งทุกสามเดือนคืออย่างน้อยเนี่ยนะครับผมไม่ได้ออกข่าวหนังสือพิมพ์ทุกครั้งแต่อย่างน้อยเนี่ยนักลงทุนรู้ว่านักลงทุนรู้ว่าทุกสามเดือนได้เจอกัน นะครับเราเราจะไม่เราจะไม่หายไปไหนเลยนะครับทุก Opp Day นะครับอย่างวันนี้ก็ไป Opp Day มานะครับก็ทุกๆสามเดือนก็นักลงทุนจะเจอหน้าเจอตากันนะครับบางครั้งก็ดูเหงาๆนะครับมีเหมือนกันบางช่วงที่ องค์กร performance ไม่ดีครับวันนี้ไป Opp Day คนก็น้อยนะครับคนก็น้อยกว่าเดิมครึ่งๆเลยนะครับเคยใช้เวลาประมาณชั่วโมงในการทำ Opp Day วันนี้ present อยู่แค่สี่สิบนาทีเลยมาได้เร็วมาได้ทานข้าวนึกว่าจะไม่ได้มาทานข้าวก็เร็วแต่ว่าเราก็เราก็ถือว่าอันเนี้ยมันก็เป็นจังหวะแต่ว่าถือว่าอันนี้ต้องไปนะครับเพราะว่าคนที่มาเนี่ย คำถามเยอะแยะมากมายก็ in-depth กันเยอะเลยเพราะว่าเขายังมีคนสนใจเราอยู่เยอะนะครับแล้วก็มีคนฟังทางบ้านอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ต้องอัปเดตตัวตัว status ของบริษัทนะครับบนการสื่อสารก็ status เราเป็นยังไงบ้างเรามีอะไรบ้างนะครับพยายามทำให้ตัวเอง ทำให้ตัวเอง active นะฮะเหมือนออกกำลังกายครับหมั่นที่ออกกำลังกายตัวเองสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ ใช้ communication หลายๆอย่างนะครับนะครับใช้ตลาดทรัพย์ให้มาก็จะมีเรื่องของ Opp Day นะครับมันจะมีเรื่องของรายการวิทยุด้วยนะครับที่ free media ตลาดทรัพย์ก็จะ provide ให้บ้างนะครับในบางในบางโอกาสนะจะมีวิทยุให้สัมภาษณ์นะครับหรือในแง่ของตัว ตัวหนังสือรายงานประจำปีนะครับตัว press release พวกนี้ครับพยายามออกมาหลายๆหลายๆหมวดของ communication หรือ media นะครับที่สำคัญคือข้อมูลต้องโปร่งใส นะครับต้อง precise ต้องแม่นยำนะครับอันนี้สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่า คำพูดนะครับก่อนพูดเนี่ยเราเป็นนายคำพูดถูกไหมครับพอเราพูดไปแล้วเนี่ยนะครับคำพูดเป็นนายเรานะครับข้อมูลเหมือนกันนะครับข้อมูลเนี่ยก่อนจะเผยแพร่ไปเนี่ยเราเป็นคนเราเป็นเจ้าของของมันนะครับพอเผยแพร่ไปเสร็จแล้วเป็น Public ไปแล้วนะครับมันเป็นของของทั่วไปแล้ว Public แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องมั่นมั่นใจว่าข้อมูลคุณเนี่ยโปร่งใสมากเพียงพอแล้วก็มีความแม่นแม่นยำนะครับ เรื่องของ communication skill คือเรื่องความสามารถในการทักษะในการสื่อสารที่เป็นธรรมดานะครับก็ต้องพูดให้คนเข้าใจนะครับพูดให้คนฟังแล้วรู้เรื่องนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือผมว่าอันนี้สำคัญที่สุดเลยหัวใจเลยเนี่ยคือพูดจริงใจครับจริงๆแล้วทำทำธุรกิจเนี่ยนะครับจริงใจกับนักลงทุนนะครับจริงใจว่าเขาคือ partner เราอะนะครับไม่ต้องไป ไปโกหกไม่ต้องไปอะไรนะครับแค่ว่าเอ่อ เรียกว่าอะไรเวลาเขาตกใจก็อธิบายข้อมูลเข้าไปนะครับอะไรที่มันเซอร์ไพรส์ก็อธิบายไปนะครับปัญหาคือเราเองเนี่ยต้องทำงานหนักภายในครับต้องทำงานหนักเราเข้าใจธุรกิจจริงไหมนะครับเรา อ่านอ่านเกมขาดไหมนะครับวิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับว่าเกิดปัญหาเนี่ยเราเราอ่านได้ขาดไหมว่าเวลาเราบอกว่าเรา bottom แล้วเนี่ย bottom จริงนะครับเพราะเรากำลังสร้างความคาดหวังอย่างอย่างบริษัทเนี่ยบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยเรา bottom แล้วนะครับปีนี้เราจะกลับมาแล้ว อย่างนี้มันเกิดความคาดหวังนะครับอันนี้ครับเราต้องมั่นใจว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นคนสร้าง story ต่างๆนะครับเป็น story ที่มันถูกต้องเป็นจริงผมว่านะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ที่ที่แบบธรรมชาติมากๆเลยและสุดท้ายนะคุณจะ present งานได้ คือถ้าเกิดคุณไม่ได้เกรงอะครับไม่ได้มีอะไรที่จะโกหกเหมือนคนไม่คนโกหกกับคนไม่โกหกอะนึกออกไหมฮะคือคนที่ไม่โกหกกับพูดความจริงมันพูดแล้วมันจำได้หมด <laughs> เดี๋ยวถึงเวลามาพูดซ้ำก็ได้เมื่อไหร่ก็เป็นเสียงตกล่องก็ซ้ำเดิมๆมันไม่ได้แบบเป็นการสร้างตัวเลขไม่ได้ make อะไรขึ้นมาไม่ได้มีการโกหกขึ้นมาพูดเมื่อไหร่ก็เหมือนกันเหมือนเดิม นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเจ็ดประเด็นนะครับที่ประสบการณ์โดยตรงนะครับไม่ได้อ้างอิงทฤษฎีอะไร นะครับก็เป็นประสบการณ์โดยตรงที่พยายามใช้เรื่องนี้ทั้งเจ็ดเรื่องนะครับแล้วก็ใช้ข้อมูลที่ทางทาง พี วาย ไอ ให้มาแล้วก็ไปอัปเดตเพิ่มเติมนะครับมีข้อมูลที่อัปเดตกว่านี้ครับแต่ว่าถือว่าอาจจะไม่ได้เปิดเผยไม่สะดวกที่จะเปิดเผยแต่ว่ากรอบนั้นนะครับใช้กรอบนั้นในการทำก็หมดนะครับ <laughs> พอดีไหมครับเวลา นะครับเผื่อมีคำถามเพิ่มเติมเชิญเลยครับอีกนาทีหนึ่งสามโมงพอดีเลยฮะ <laughs> แต่ว่าเริ่มช้า เชิญครับพี่เชิญครับ
ปัจจุบันยังใช้ consult อยู่ไหมครับ ไอ อาร์ เนี่ยฮะยังใช้ที่ปรึกษา ไอ อาร์ อยู่ไหมครับ
ไม่ไม่ได้ใช้เป็นกิจลักษณะแล้วครับก็คือเราเราเรามองนี้ครับหลังจากทำมาทั้งหมดนะครับข้อมูลทั้งหมดที่ทาง พี วาย ไอ เราเราทำจบ พี วาย ไอ แล้วให้มาเนี่ยหลักๆเป็นข้อมูลภายในอยู่ มาอยู่ในขั้นตอนของไอ้ตัว medium term ครับก็คือว่าพยายามสร้างข้อมูลภายในให้เยอะแล้วก็แล้วก็สื่อสารให้เยอะนะครับแต่ถึงจุดหนึ่งนะครับถ้าถ้าเรารู้สึกว่าเรา เรา gap value ไม่ได้เนี่ยสุดท้ายก็ต้องใช้นะคือเหมือนกับว่าพอเราสื่อสารเสร็จแล้วเรารู้ gap ถ้า gap เนี่ยมันยังไปไม่ถึงอย่าง gap บาทหนึ่งเมื่อสักครู่ครับ gap บาทหนึ่งเนี่ยถ้าเรามองว่าเออมันมันไปไม่ได้แล้วเหมือนกับเราอาจจะตันนะฮะ ก็ต้องใช้เพราะยังไงอาชีพเขาก็ต้องเก่งกว่าเราอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราก็ balance ระหว่างระหว่างต้นทุนกับเรื่องของของตัวเอ่อ สิ่งที่จะได้กลับมาด้วยครับ
ครับอย่างกรณีพอบอกพอมี gap แล้วเราไม่ได้พอไปใช้เขาเนี่ยในทางปฏิบัติเขาทำอะไรแตกต่างกว่าที่เราทำได้ครับที่มันช่วยให้มันปิด gap ได้เนี่ย
อย่างอย่างน้อยอย่างแรกเลยคือคนซื้อคนขายพูดภาษาเดียวกันนะครับ นึกไหมคือคือ ไอ อาร์ เนี่ย ไอ อาร์ Consulting เนี่ยนะครับ เขาก็จะมาพื้นฐานจากนักวิเคราะห์ครับ Analyst นะครับเวลาเขาคุยกับนักวิเคราะห์นักวิเคราะห์คุยกันเนี่ยเหมือนกับประเด็นมันเข้าใจได้มากกว่ามันจูนกันได้มากกว่าเว้นแต่ว่าเราเนี่ยเรามีความเป็นความเข้าใจ analyst function เยอะแล้วเราก็พูดแทนอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราคิดว่าเราเราขายเราทำบริษัทได้กำไรครับแต่เราสร้าง value องค์กรผ่านราคาหุ้นไม่ได้เพราะว่าเราสื่อสารกับ analyst ไม่เข้าใจอะไรพวกนี้ครับ ไอ อาร์ เนี่ยจะช่วยเราเหมือนกับเราทำไมต้องมี พี อาร์ agency เพราะว่าเขาเขามี connection กับ media กับสื่อครับบางทีเราไปคุยกับสื่อเนี่ยบางทีเราไม่ไม่เชี่ยวชาญเท่ากับ พี อาร์ agency เราก็เลยใช้ พี อาร์ agency ในการที่จะคุยกับสื่อให้เรานะครับมันก็เป็นในมุมมองผมนะครับถ้าเกิดจะใช้จะจะรบกวน ไอ อาร์ เนี่ยก็เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของการสื่อสารที่ช่วยมีประสิทธิภาพมากขึ้นอันที่สองคือ frame frame ของงานนะครับคือเขาจะมี pattern มี frame ที่ที่มี pattern ในการทำแล้วก็มีจังหวะจะโคนได้ดีกว่าเราอันนี้ซึ่ง frame พวกนี้เราต้องใช้ซึ่งของผมเนี่ยถึงจุดหนึ่งเนี่ยจังหวะนั้นนะก็ต้องใช้เพราะว่ามันจะช่วยทำให้ frame ในงานเนี่ยหรือว่า step ในการไล่ sequential เนี่ยมันมันดูมีจังหวะมากขึ้นดูดีขึ้นครับ หรืออาจจะต้องไปปรึกษากับทางทาง consulting ว่าทำไมต้องใช้เขานะ <laughs> ครับเราดูอยู่นะ
ขออนุญาตเสริมนิดนึงนะครับในส่วนของโปรแกรมเรื่องของ ไอ อาร์ Advisory Program นะครับคือเป็นโปรเจกต์ที่ทางตลาดหลักทรัพย์นะครับร่วมกับทาง พี วาย ทำตอนนี้เป็นโปรเจกต์ทุกปีปีแต่ละปีเราจะรับบริษัทประมาณ สิบห้า บริษัทนะครับซึ่งความตั้งใจของเราคือเราอยากจะเข้าไปช่วยในการช่วยวางระบบแล้วก็วิเคราะห์ปัญหาให้ท่านว่าถ้าเกิดท่านต้องการจะทำงาน ไอ อาร์ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อองค์กรเนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้างที่ที่ควรจะต้องทำแต่อันนี้ต้องบอกว่าเป็นการช่วยให้คำปรึกษานะครับแต่ว่าไม่ได้ทำงานให้คือเราคาดหวังว่าหลังจากหนึ่งปีที่ร่วมงานกันแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยท่านจะสามารถทำงานต่อเองได้โดยที่ไม่ต้องมีที่ปรึกษาอยู่แต่ในแง่ของตลาดหลักทรัพย์ครับถ้าท่านมีประเด็นอะไรที่อยากจะให้ช่วยเหลือเนี่ยทางเรายินดีช่วยเหลือตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
คือผมผมว่าต้อง commit นะฮะคืออันนี้อันนี้จากประสบการณ์ตรงนะครับคือตัว ซี อี โอ อะครับต้อง commit งาน ไอ อาร์ เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนนะครับกำไรแทบตายราคาหุ้นไม่สะท้อนนะครับมันก็เหนื่อยแบบไม่คุ้มอะฮะไม่คุ้มเหนื่อยเพราะฉะนั้น ซี อี โอ เนี่ยเมื่อเหนื่อยสร้างกำไรให้องค์กรแล้วเนี่ย ซี อี โอ ต้องเหนื่อยต่ออีกนิดนึงครับเพื่อจะสร้าง value ให้องค์กรด้วยนะครับไม่งั้นมันก็ไม่ได้ตรงนี้ฮะครับ เชิญเชิญครับ
ผมเพิ่มทุนไปกี่รอบแล้วครับ
ยังยังไม่เคยเลยครับเพิ่ง
ยังไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยครับเพราะว่าเราเรากู้ได้เรื่อยๆเพราะว่า คือแบงก์คืออย่างที่ผมเรียนประโยชน์อันแรกเลยคือพอธุรกิจเคลียร์ปุ๊บเนี่ยแบงก์เนี่ยวิ่งเข้ามาจนแบบเยอะมากแล้วดอกเบี้ยเราลงไปเยอะมากเลย
ครับผม
นะครับต้นทุนทางการเงินต่ำลงไปมีนัยยะเลยครับแล้วเราก็กู้เงินได้พอสมควรแต่ว่าจนกระทั่งวันนี้ ดี อี เราก็สูงพอ performance ปีแล้วไม่ดีอะ ดี อี เราเคย ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดหก ตอนนี้ หนึ่งจุดหก แล้วขึ้นมาเรื่อยๆกู้ขึ้นมานะครับแต่คราวนี้มันอยู่ที่แผนนะครับก็ก็มีคนแนะนำว่า จากบอร์ดเนี่ยครับก็แนะนำว่าถ้าเกิดแผนเราชัดเจนว่า ดี อี จะไปสองก็ได้ไม่ใช่ประเด็นประเด็นของ ดี อี คือความเสี่ยง ถูกไหมครับคือความเสี่ยงแล้วก็ต้นทุนไปพร้อมๆกันนะครับคราวนี้ถ้าเกิดแผนบริหารความเสี่ยงเราดีพอเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะจะเพิ่มไม่ต้องเพิ่มทุนได้เพราะว่าผู้ถือหุ้นเนี่ยก็ ถ้าเกิดเพิ่มทุน อาร์ โอ อี มันก็ต่ำลง นะครับ ดี อี มันก็จะมันไม่มีอะไรสมบูรณ์นะครับมันเป็นเรื่องของการหา optimum optimum ของของธุรกิจครับ
คือพอดีผมฟังฟังเนี่ยนะครับรู้สึกว่าบริษัททำเรื่อง ไอ อาร์ เยอะมากเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ในความเป็นจริงก็ดูเหมือนก็ไม่ใช่ manipulate stock ด้วยนะเพราะเราไม่ได้พยายามจะทำราคา นะแต่ก็อยากให้ราคามันสะท้อน
ครับ
value ที่แท้จริงแต่เราก็ไม่เคยเพิ่มทุนด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับ
ถูกไหมฮะ ก็เลยกำลังนึกถึงว่าจริงๆแล้ว benefit จริงๆที่พยายามทำ ไอ อาร์ จริงๆเลยมันคืออะไร
อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า ถ้าจะเพิ่มทุนราคาไม่ได้มาทันทีนะ <laughs> ถูกไหมครับเราจะเพิ่มทุนมันก็ไม่ใช่ว่าจะทันทีคือบางทีแบบมันจะมาพร้อมกันทำไงให้มันมาพร้อมกันนะฮะ อะไรทำได้ก่อนทำก่อนนะครับ นะฮะคือคือถ้าเกิดอยากจะเพิ่มทุนแล้วปรากฏว่าราคายังไม่มา แล้วรอให้ราคามาแล้วเพิ่มทุน มันก็ไม่ทันละไม่ทันก็ต้องเพิ่มทุนไปก่อนเพราะเสียโอกาสทางการตลาดทางธุรกิจนะฮะ หรือราคามาแล้วเนี่ยไม่เพิ่มทุนก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็น value มันเป็น value แบบ fair value นะครับเราก็ keep on ที่จะอธิบาย นักลงทุนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับมีมีพวกข่าวว่าจะ warrant นู่นเนี่ยครับแล้วก็แบบพยายามจะแบบมีการคือมันจะมีนักลงทุนอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับที่ที่เล่นรายย่อยครับซึ่งซึ่งเล่นตามข่าวอะฮะ นะครับมันก็จะมีพวก warrant เพิ่มทุนบางทีแบบเราต้องระมัดระวังในการให้ข้อมูลเหมือนกันพอให้ข้อมูลไปแค่นี้ปุ๊บเนี่ยนะครับหุ้นมันก็จะเดี๋ยวจะไปไปสร้างราคาหุ้นแล้วนะครับโดยที่เราไม่ตั้งใจนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องแบบนี้เรื่องของการ warrant เพิ่มทุนต่างๆพวกนี้เราจะมาระมัดระวังมากเลยในการที่จะให้ข้อมูลเรื่องแบบนี้นะครับถ้าเกิดไม่ไม่ได้มีความชัดเจนแล้วโดยระเบียบนะครับถ้าถ้ามันไม่ได้ผ่านการคุยกันในบอร์ดด้วยนะครับบอร์ดไม่รับรู้ด้วยเนี่ยการพูดออกไปเนี่ยมันก็ไม่ค่อยถูกต้อง นะครับ
ขออนุญาตให้ข้อมูลอยู่ด้านหลังขอโทษนะคะ
เชิญครับ
จะเรียนชี้แจงอย่างนี้ค่ะสำหรับบริษัทที่เตรียมเข้าจดทะเบียนนะคะ เรามองว่ากระบวนการเรื่องของ Investor Relation เนี่ยค่ะสามารถดำเนินการด้วยส่วนหนึ่งจากการที่ท่านคุยกับที่ปรึกษาท่านมีที่ปรึกษาอยู่แล้วนะคะเขาจะช่วยวางแผนเรื่องของทำการเสนอขายหุ้นร่วมกับ Underwriter นะคะการวาง positioning ของหุ้นของท่านนะคะว่า key driver strategy ในการขายหุ้นของท่านคืออะไรนะคะเพราะฉะนั้น key message ที่จะที่ที่คุณวิวัฒน์เรียนเนี่ยค่ะมันจะอยู่มัน include อยู่ในนั้นในแผนการที่จะขายหุ้นของท่านอยู่แล้วนะคะอันนี้เรา frame ไว้ให้ท่านมีความเข้าใจที่ตรงกันเวลาคุยกับ underwrite คุยกับ เอฟ เอ เนี่ยค่ะก็จะได้นำประเด็นเหล่านั้นเข้าไปคุยเนี่ยนะคะอันนี้เป็นเรื่องของ understanding มากกว่าแต่กระบวนการที่จะต้องทำ full scale ขนาดนี้หรือเปล่าอย่างคุณวิวัฒน์นำเสนอเนี่ยนะคะก็จะเป็นขั้นตอนหลังจากที่อาจจะเข้ามาจดทะเบียนแล้วแล้วดูว่าเราจะดำเนินการต่อเรื่องนี้ได้ยังไงและประโยชน์ที่เกิดขึ้นอาจจะขออนุญาตที่คุณวัดแชร์ ว่ามันประโยชน์จริงๆมันอยู่ตรงไหนนะคะหลายท่านอาจจะมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนว่าทำ ไอ อาร์ แล้วทำไมราคาหุ้นไม่ขึ้นนะคะ volume ไม่มานะคะมันอาจจะไม่ใช่ประเด็นเหล่านั้นเป็นสำคัญนะคะแต่ว่าเรามองว่าเรื่องของความยั่งยืนการจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ท่านคงไม่ได้หวังว่าจะมาระดมทุนครั้งเดียวแล้วเลิกนะคะมันคงมีความต่อเนื่องแล้วก็ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ลงทุนได้เนี่ยนะคะท่านจะมี แฟนคลับนะคะเวลา raise fund ครั้งถัดไปก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็สามารถสร้าง relation ในระยะยาวค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชิญครับ
ขออนุญาตถามคำถามหนึ่งครับเนื่องจากในในคู่มือจะเขียนไว้เกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
การให้ข่าวมี do กับ don't เนี่ยนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่มีประสบการณ์ใหม่ก็จะยังไม่คุ้นเคย ผมถามประสบการณ์ตรงของท่านวิทยากรนะครับ
ครับ
ในประสบการณ์ตรงนะครับ ไม่ไม่ได้จะถามคำถามให้รู้สึก
ครับ
ละอายหรืออะไรเงี้ยนะครับอายอายคนอื่นแต่ว่า
ฮะ
เคยมี category ไหนไหมครับ ที่เราทำไปแล้วเนี่ยเออเล่าให้พวกผมฟังว่า อย่าไปทำอย่าไปให้ข่าวแบบนั้น
คือ มันมันมีอารมณ์อย่างนี้อันหนึ่งคือแบบเราเราเคยเราเคยเป็น เวลาบอกกำไรอันนี้เรื่องกำไรเรื่องเติบโตอย่างเงี้ยบางทีทำไมเราพูดไม่ได้อะไรเงี้ย คือเหมือนกับเราเนี่ย ตั้งใจจะโปร่งใสอะนะครับอย่างปิดไตรมาสมามันดีไม่ดีอย่างเงี้ยมันควรจะบอกนักลงทุนได้ไปอะไรเงี้ยนะครับ คราวนี้มันก็ มันพูดได้ มันพูดได้แต่มันมีเทคนิคคือว่าทุกอย่างถ้าอยากพูดอะไรเนี่ยพูดผ่านตลาดก่อน นะครับถ้าอยากจะ save ตัวเองนะครับผิดผิดถูกเรื่องนึงนะครับแต่ว่าเพื่อให้เกิดความโปร่งใสนะครับเพื่อให้ข้อมูลเนี่ยนะครับทุกคนได้พร้อมได้เท่ากันเนี่ย ไปชนะตลาดก่อนเลยครับมันจะมีเว็บไซต์ตลาดหรือข่าวตลาดนะครับไปออกข่าวก่อนเลยหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยไปให้ข่าวเพิ่มเติมได้เพราะถือว่าเราเราโปร่งใสในการให้ข้อมูลนะครับแต่สิ่งที่เขาห้ามอย่างเช่น ภายในหนึ่งปีนะครับภายในหนึ่งปีเนี่ยนะครับห้ามพูดเรื่องกำไร ถ้าจะให้ดีนะครับกำไรเนี่ยพูด gross profit ได้ net profit อย่าไปพูด อย่างเงี้ยครับหรือว่าการให้ข้อมูลที่จะทำให้นำไปสู่การคำนวณกำไรเช่นผมเรามี gross profit ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณมีแอดมินเท่าไหร่แอดมินประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ปีนี้เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ สมมติบอกเนี่ย gross profit ยี่สิบ จะเหลือ สิบแปดนะลดลงไปแอดมินคุณเอ่อสามจะเป็นห้าอ่าคุณยิ่งหายไปอีกสองนะ สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ บวกกันสุดท้ายกำไรคุณจะหายไป สี่เปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยคือบางทีเนี่ยเราจะถูกนักนักข่าวจะถูกแบบ media เนี่ยยิงคำถามแบบเนี้ยครับแล้วเราเนี่ยก็จะหลงตามเข้าไปสุดท้ายเข้าไปตีประเด็นว่าบริษัทนี้ประกาศกำไรหายไป สี่เปอร์เซ็นต์ คือแต่คุณไม่ได้บอกกำไรหายไป สี่เปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่คุณพูดไปเนี่ยมันคือมันสะท้อนไป สี่เปอร์เซ็นต์ bottom line เพราะ จี พี หายไปสอง แอดมินขึ้นมาสองอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับอันนี้คุณก็ต้องระวังเลยเวลาให้ข้อมูลคือ จี พี แล้วจบเลย อย่างเงี้ยครับ จี พี จบนะครับแต่คราวนี้มันก็จะมีความคาดหวังว่าอย่างนู้นอย่างนี้คุณอาจจะให้ให้ข้อมูลได้ครับว่า จี พี คุณจะมากจะน้อยได้ซึ่งจริงๆสุดท้ายเนี่ยเขาประเมินได้เองครับแต่เราเนี่ยไม่ต้องไปให้ลึกขนาดนั้นเพราะว่าเราไม่ให้ลึกเขาก็ประเมินได้ เราเราเข้าใจว่าเราต้องให้ละเอียดเขาถึงจะประเมินได้ในความเป็นจริงเนี่ยเขาแม่นกว่าเราเยอะเพราะผ่านเป็นร้อยบริษัท คือพวกนักข่าวนักวิเคราะห์เนี่ยนะครับเขาจับงบเป็นร้อยฮะเขาไม่ได้จับงบแค่บริษัทเดียวเพราะแล้วก็ character เนี่ยเขาเห็น character หมดเพราะฉะนั้นเขาสามารถจะยิงกลับมาได้ว่าเป็นเท่าไหร่นะครับเราก็ให้ตามตามกฎระเบียบคือผมเนี่ยก็จะแล้วก็ส่วนใหญ่เวลาเข้าตลาดทรัพย์ก็จะรู้สึกแบบมี passion กับองค์กรนะมันมันแบบมันมันแบบเฮ้ยบริษัทเราอะมันโตอยากจะคุยว่าโตอะไรเงี้ยก็มีใช่ไหมครับหรือว่าบริษัทเราเนี่ยมันไม่ดีนะแต่เรารู้สึกว่ามัน มันยังดีอยู่เราก็แบบอยากจะแบบบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ไม่ดีมันเหตุผลนู่นนี่ต่างๆพวกนี้ไอ้ตรงนี้ต้องพยายาม balance เรื่องของไอ้ passion ที่เรามีกับองค์กรนะครับและพยายามมองว่าเออมันมันจะมีคนที่อาจจะเข้าใจบริษัทเราไม่เท่าเรา นะครับ เราต้องให้ความเข้าใจเขาก่อนนะครับที่ที่ผมเจอมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการหลุดเรื่องของกำไรนะครับโดยอ้อมๆเนี่ยฮะที่ว่า จี พี admin ดอกเบี้ยเป็นยังไงอะไรพวกนี้ครับไม่ได้ไม่ได้หลุดตรงๆสุดท้ายออกมาเป็นตรงนั้นอันที่สองคือ ที่ให้ข่าวแล้วแบบ ให้ข่าวตรงๆอะครับแต่ว่าคนคนตีความอย่างเช่นเรื่องที่ผมบอก Big Lot นะครับมีช่วงหนึ่งที่ที่คุณแม่เนี่ยก็ก็ไป Big Lot กับกับน้องเนี่ยครับกันก้อนเบ้อเริ่มเลยนะครับพอ Big Lot เสร็จปุ๊บน้องชายเขาก็ไปขายต่อเป็น Big Lot เพราะว่าก้อนใหญ่เนี่ยมันขายลงไปเนี่ยหุ้นก็จะลงเลยใช่ไหมฮะวิธีการเขาเนี่ยเขาก็ไปทำ Big Lot ต่ออะไรเงี้ย พองี้ปุ๊บเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่ เราถือว่าเราไม่ได้ยุ่งแล้วเพราะเราเราเขาไม่ได้ผู้บริหารนะครับเขาเป็น shareholder นะครับเขาไม่ได้เป็นผู้บริหารไม่ได้เป็นบอร์ดไม่ได้เป็นอะไรเลยเขาเป็นเป็น shareholder เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเงินเขาเงินเขาไม่ได้ไปแล้วนะเขามีสิทธิ์จะทำอะไรเขาก็ได้เพียงแต่ว่าเขานามสกุลเดียวกับเรา นะครับอันนี้ก็สำคัญสำคัญคือนักลงทุนก็จะยังไงเสียก็สลัดไม่ขาดแหละครับพี่น้องถูกไหมครับถึงแม้บอกว่าเขาไม่ใช่ผู้บริหารเนี่ยนักลงทุนก็จะมีภาพอันหนึ่งว่าเจ้าของนี่เอี่ยวด้วย อันนี้ครับเราเราพยายามบอกเขาว่าไม่ใช่คือคือเหมือนกับเราพยายามปัดความจริงอะฮะคือเราปัดเราไม่เกี่ยวแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยเขาเข้าใจไม่ได้ เขารับไม่ได้หรอกครับว่าคุณไม่รู้เรื่อง นะครับทั้งที่จริงๆเราไม่รู้เรื่องแต่เขารับไม่ได้คุณไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่เราคือเราต้องไปหาเรื่องมาให้เจอว่ามันคืออะไร fact แล้วเราต้องพูดเรื่องนี้กับนักลงทุนว่ามันเป็นอย่างนี้นะแล้วเขาไปขายใครต่อไงบ้างนะครับเราต้องพยายามพยายามที่จะอันนี้คือเป็นใครซื้ออันนี้ที่บริษัทบริหารนะครับเราพยายามจะให้ให้ข้อมูลว่า แต่ว่านโยบายบริษัททำอะไรอยู่นะครับพยายามแยกให้เป็นสองเรื่องตอนนั้นเราก็ใช้ พี อาร์ เนี่ยช่วยด้วยนะครับใช้ ไอ อาร์ ช่วยด้วยคือ พี อาร์ เนี่ยก็พยายามจะอธิบายกับ media กับสื่อนะครับว่าทำอะไรอยู่นะครับพยายามจะให้สื่อไม่พยายามจะให้สื่อ balance เรื่องข่าวลือในในตลาดนะครับข่าวลือนะครับขณะเดียวกันเรามีหน้าที่ที่จะพยายามอธิบายองค์กรว่าธุรกิจเราเนี่ยนะครับมันก็คือยังมี value อยู่เพราะฉะนั้นที่คุณเห็น gap ราคาต่างๆและราคาวิ่งขึ้นไปเนี่ย มันก็คือมันก็จะมีเหตุมีผลในการขึ้นมันนะโอเคอาจจะมี sentiment บ้างแหละมาจากตรงนั้นที่คนคาดหวังว่าอาจจะมีการทำ big lot กันอะไรต่างๆพวกนี้ครับแต่ขณะเดียวกันมันก็มี sentiment ได้ว่ามันยังมีช่องว่างของราคาอยู่เพราะว่าธุรกิจมันยังมีมี value อยู่ที่มันมี hidden value อยู่อธิบายตรงนั้นไปนะครับถ้าเกิดตรงๆที่เจอมาเนี่ยก็จะมีอยู่สอง สองเรื่องที่ที่เจอมานะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ย ที่ผมจะกลัวแล้วมันแล้วมันไม่เกิดแล้วคือผมจะเกรงใจนักข่าวเยอะ ผมจะกลัวว่าพอไม่ให้เสร็จเดี๋ยวเขาจะเกลียดเรา แล้วเราก็จะแบบจะเกรงมากเลย สุดท้ายก็ไม่ให้เขาเข้าใจฮะ จริงๆไม่เขาเข้าใจแล้วเดี๋ยวไปคุยเขาดีๆเขาเข้าใจเขาเคลียร์คือตอนแรกๆเนี่ยพอไม่ให้ไม่ให้เสร็จปุ๊บมันก็จะกลายเป็นเล่นตัวนู่นก็ไม่บอกนี่ก็ไม่บอกเดี๋ยวเขาจะมาสัมภาษณ์เราไหมอะไรเงี้ยต่อไปเจอหน้าเราก็เดินหนีละอะไรเงี้ยจริง ๆ แล้ว ไม่ใช่หรอกผมว่าเขารู้กฎระเบียบ นักข่าวเขาก็แม่นกฎระเบียบนะครับ เพียงแต่ว่าเวลาถามก็เผื่อฟลุกอะไรเงี้ยนะ <laughs> ถามแบบเผื่อมีแถมมีหลุดมีอะไรเงี้ยครับก็มีถามมานะครับแต่ถ้าเกิดความสัมพันธ์ที่ดีๆอะครับผมว่าอันหนึงคือความสัมพันธ์นะครับ ถ้าเกิดความสัมพันธ์ดีๆเนี่ยถึงเวลาจริงมันก็สังคมไทยนะครับ ถ้าเกิดคุณพลาดโดยไม่ตั้งใจเนี่ยมันขอกันได้ นะครับถ้าเกิดหลุดไปจริงๆก็ขอเฮ้ยเนาะอันนี้ขออะไรอย่างเงี้ยแบบเออขอโทษพูดผิดไปอะไรก็มันมันคุยกันได้จริงฮะนะครับสังคมไทยนะครับถ้าถ้าเราสามารถจะสร้างความสัมพันธ์กันได้ นะครับ เชิญครับ
ครับคุณยุวัฒน์ครับผมเข้าใจว่าทางในส่วนของ PJW เนี่ยมีการทำ Opp Day ทุกไตรมาสอยู่แล้ว ในส่วนของ Analyst Meeting เนี่ยทำบ่อยขนาดไหนครับ
Analyst meeting เราเราไม่ได้ call รวมนะครับ เราไม่ได้ call รวมแต่เราเรา welcome หลักหลักการผม analyst meeting เนี่ยผมจะเป็น passive ฮะ เป็น passive คือผมไม่ได้เชิญ analyst มามาที่บริษัท แต่ว่า analyst เนี่ยจะเชิญจะขอคุยด้วย จะโทรเข้ามา call นัด เป็นหลักฮะ
ครับ
เพราะว่าเหตุเหตุผลที่ไม่ได้ทำตรงนั้น เพราะว่าเเราเหมือนกับว่าเรายังไม่มีอะไรการเปลี่ยนแปลงเป็นนัยยะ คือเหตุผลหลักเลยคือเนี่ยข้อมูลที่มันอยู่ในตลาดแล้วก็ business model เนี่ยวันนี้บริษัทยังไม่ได้มีแบบ big change ไม่มี big move นะฮะมันก็เป็นเรื่องปกติ คือได้ได้คุยกับ analyst เหมือนกันว่าเออถ้าเกิดไม่มีไม่มี move อะไรที่แบบเยอะมากมายครับก็ไม่ต้อง call ก็ได้ ก็ก็แค่แบบให้ข่าวหรือใครสนใจก็เป็น case by case ไปนะครับเราก็จะมี analyst อยู่สักสี่ห้าสี่ห้าคนที่ที่คอยถามไถ่เข้ามานะครับหลังๆนี่ก็เริ่มไม่คุยกับผมแล้วครับเริ่มเริ่มคุยกับ ซี เอฟ โอ แทน เพราะว่าเพราะว่ามันไม่มี change ในเชิงโมเดลฮะ คือ business model ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมันเป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิง performance เขาก็จะเริ่มคุยกับ ซี เอฟ โอ แทนนะครับเหมือนกับเราก็พยายามสร้างสร้างกรอบไว้ แล้วก็ ซี เอฟ โอ ก็จะทำงานนี้แทนเรา เพราะฉะนั้นโดยโดยสรุปก็คือว่าเราไม่ได้ทำแต่ว่าทันทีที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบนัยยะครับ ควรควรจะทำนะครับครับ
คำถามที่สองนะครับ ในส่วนของที่ในการทำตัว price gap ตัว evaluation เนี่ยในส่วน PJW เนี่ยปีหนึ่งทำทำสักกี่ครั้งครับ
คือเราเราทำทุกปีปีละครั้งอย่างน้อยฮะ เราทำอย่างน้อยเพราะเราเราเห็น performance ตัวเองครับ เราเห็น performance ตัวเองแล้วเราก็มองเหมือนกับเราเหมือนทำ budget ปีหนึ่งอะครับทำ budget เราก็จะเห็นยอดขายกำไรขาดทุนนะครับเห็นโครงสร้างเห็น balance sheet ที่จะเห็นของปีปีเรานะครับหรือ พอเห็นเสร็จปุ๊บเราก็ดูราคาได้นะครับแล้วแล้วเวลาเราทำแผนธุรกิจเราก็ทำแผน ห้า ปีกันนะเราไม่ได้ทำแผนปีเดียว แต่ว่าเรา revise ทันทีทีหรือไม่ทีเนี่ยขึ้นอยู่กับภาวะตลาดนะครับเราก็ทำแผนธุรกิจพอทำแผนธุรกิจไป สาม ปี ห้า ปี เราก็จะเห็นตัวโมเดลเรา ว่าปีนี้ขายเท่าปีนี้ขายขาย X ปีหน้าขาย หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ ปีต่อไปขาย สอง เอ็กซ์ นะครับแต่ว่ากำไรอาจจะไม่เป็นเส้นตรงไหมครับกำไรอาจจะเป็นแบบเป็นสวิงหน่อยเพราะว่าอาจจะมีเรื่องการลงทุนนะครับมันจะมีเรื่องของ investment เข้าไปมีดอกเบี้ยมีค่าเสื่อมราคา ปีนี้ขายเยอะแต่กำไรจะ drop ลง แต่ปีหน้าเนี่ยมันอาจจะกำไรดีขึ้นแล้วเพราะมันเริ่ม utilize asset แล้ว นะครับมันมันไม่ได้มีการทำลงทุนเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นภาพพวกนี้เราก็จะหาค่าเฉลี่ยขึ้นมาจนได้ภาพภาพหนึ่งเพราะส่วนใหญ่เวลาเราพูดเราจะพูดถึง forward นะฮะ Forward ด้วยครับในแง่ pricing แล้วก็มองมอง long term ด้วยนะครับมันมี short term แล้วก็ long term pricing เช่นราคา หนึ่ง ปี ราคา สอง ปี ราคา สาม ปี นะครับเราก็พยายามมองราคาเราก็มองเป็นระยะระยะครับมองมองตัวเองอยู่ ซึ่งไอ้ตรงนี้มันทำให้เวลาเรา มันมันค่อนข้างมั่นมั่นใจนะครับ คือถ้าเกิดเรามีราคาในใจอะครับเป็นราคาในใจเป็นเป็น value อันเกิดมาจากการวิเคราะห์จริงๆในใจ เวลาเราเจอนักวิเคราะห์เวลาเจอนักลงทุนเนี่ยนะครับ เราสามารถจะให้ความมั่นใจกับกับกับนักลงทุนได้ ฮะ ไม่งั้นเวลาเวลาเวลาเราหุ้นขึ้นหุ้นลงเนี่ยเหมือนกับเราไม่รู้จะจะมีข้อมูลอะไรไปสื่อสารกับนักลงทุน หรือว่ากับ media ครับ อย่างเวลาหุ้นลงมากๆนะครับบริษัทเคยลงลงลึกมากเลยครับ ลงลึกเนี่ยนะครับ ก็มีมีนักวิเคราะห์มาถามนักข่าวมาถามเนี่ยเราก็ให้ความมั่นใจ นะครับสักแป๊บๆมันก็จะกลับขึ้นไปอะไรเงี้ยครับ มันจะกลับขึ้นไปครับ น่าจะหมดหมดไหมครับ กลัวรถติดกันไหม
น่าจะไม่มีคำถามแล้วนะคะ ยังไงขอเสียงปรบมือให้กับคุณวิวัฒน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับ
ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง ซี อี โอ ค่ะที่ให้ความสำคัญกับงานด้าน ไอ อาร์ นะคะ แล้วก็มีการนำเอาตัวของ Advisory นะคะที่ทางคุณโสพลได้เรียนไปแล้วนะคะ ว่าเรามีการทำงานร่วมกันระหว่างบริษัท พี วาย ไอ นะคะ บริษัท ของทาง PJW แล้วก็ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยร่วมร่วมกัน แล้วก็นำ gap ต่างๆที่ได้มานะคะ คุณวิวัฒน์ก็นำมาต่อยอดได้ก่อให้เกิดประโยชน์สุดกับบริษัท อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ที่วันนี้เรามา sharing ให้กับทุกท่านได้ได้รับฟังกันในวันนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่ช่วงเช้าที่ผ่านมาตลอดทั้งวันนะคะ ช่วงแรกที่ทางคุณชนิดก็ได้ฝากไว้นะคะ ว่าในส่วนของเมื่อเข้ามาแล้วก็จะมีเรื่องของการประเมิน ซี จี มีอยากจะฝากไว้เป็นสามดาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งทางตลาดทรัพย์ก็จะมี service แล้วก็จะมีพี่เลี้ยงคอยที่ให้คำแนะนำปรึกษา ขออนุญาต เรียนแนะนำอีกหนึ่งท่านนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานค่ะ ที่เมื่อเช้าทางคุณปวีณาได้เรียนแจ้งไปแล้วในเรื่องของฝ่ายอีกหนึ่งฝ่ายที่จะมาร่วมพัฒนาในเรื่องของธรรมาภิบาลนะคะให้กับทุกท่านได้ได้รับฟังหลังจากที่ทุกท่าน listed เข้ามาแล้วนะคะ ขออนุญาตแนะนำคุณศรีนาจำศรีค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธรรมาภิบาล เพื่อตลาดทุนนะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าเกิดทุกท่านได้ listed เข้ามาตลาดแล้วเนี่ยเดี๋ยวทางฝ่ายงานของเรานะคะ ที่มีทางคุณสุพลเองก็ดีคุณศรีนาแล้วก็ริต้าเองก็ดีเนี่ยก็อาจจะเข้าไปแนะนำให้คำ ความรู้ในเรื่องของ ซี จี แล้วก็งานทางด้าน ไอ อาร์ ต่อไปนะคะ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวในเบื้องต้นนะคะ หลังจากที่ท่าน list เข้ามาในตลาดแล้วนะคะ ค่ะตลอดทั้งวันในวันนี้นะคะ ก็ทุกท่านก็ได้รับทราบข้อมูลต่างๆนะคะ ทางด้านงาน ไอ อาร์ ก็ดี มีเอกสารที่ท่านได้รับไปไม่ว่าจะเป็นของทางคุณปวีณา ดรสฤษดิ์แล้วก็คุณวิวัฒน์ยังมีอีกหนึ่งเอกสารที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็จะมีหนังสือเล่มนี้นะคะ ตัวสีเทาๆ อันนี้ก็จะเป็น หนังสือที่แนะนำความรู้เกี่ยวกับทางด้านงานนักลงทุนสัมพันธ์เบื้องต้นว่ามันคืออะไร แล้วจะมีในเรื่องของบทบาทหน้าที่ เค พี ไอ ทำอย่างไร มี checklist อะไรบ้างนะคะ สามารถที่จะศึกษาได้เบื้องต้นนะคะ ทราบมาว่าบางบริษัทเนี่ยก็ยื่นกำลังจะยื่น filing บางบริษัทอาจกำลังจะเตรียมตัวในเรื่องของระบบภายในเองก็ดี อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สามารถที่จะเตรียมตัวก่อนได้หลังจากที่ท่านจะเข้าตลาดหลักทรัพย์นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยทางส่วนงานพัฒนาพัฒนางาน ไอ อาร์ เองก็ดีเนี่ยได้มีการจัดทำตัว checklist สั้นๆนะคะ quick checklist ง่ายๆ ที่อาจจะทำให้ผู้บริหารทุกท่านเนี่ยลองไป checklist ตัวเองค่ะว่าสำหรับงานด้านทางด้าน ไอ อาร์ เนี่ยท่านได้ดำเนินการในเรื่องของอะไรไปแล้วบ้างนะคะ ในเรื่องของ first step ก็ดีมีการกำหนดคนทำงานด้าน ไอ อาร์ แล้วหรือยัง มีกำหนดแผนงานทางด้านนี้แล้วหรือยังนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของตัว ไอ อาร์ Analyst มีการกับมีข้อวิเคราะห์ของบริษัทอย่างนี้ลงว่าเราอยากให้เป็นหุ้นแบบไหน หรือจะเป็นเรื่องของ message หรือ story ที่เมื่อ listed เข้ามาแล้วอยากจะสื่อสารกับนักลงทุนอย่างไร รวมไปถึง channel ช่องทางต่างๆ ที่บริษัทเริ่มไปแล้วหรือยังไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ presentation หรือวิดีโอแนะนำบริษัท หรือจะเป็นเรื่องของการแถลงข่าวว่าเราจะมีการ ไอ พี โอ แล้วนะ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือจะเป็นการโรดโชว์การไป นำเสนอข้อมูลของบริษัทแก่นักลงทุน หรือนักวิเคราะห์ต่างๆ รวมไปถึง ไอ อาร์ Web Page โดยมีการดำเนินงานทางด้านเว็บไซต์ของเราในการนำข้อมูลขึ้นบนเว็บไซต์มากน้อยแค่ไหนมากน้อยแค่ไหนแล้วหรือยังอันนี้ก็เป็น checklist สั้นๆ ง่ายๆที่ทุกท่านเนี่ยสามารถลองไป checklist ในเบื้องต้นได้นะคะ ก่อนที่จะมาเข้าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็อันก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ทางตลาดทรัพย์ และก็ตลาดทรัพย์ เอ็ม อี ไอ เองก็ดีอยากที่จะให้ทุกท่านได้รับทราบว่างานนักธุรกิจสัมพันธ์เนี่ยสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับบริษัทได้อย่างไรนะคะ ยังไงก็ในนามตัวแทนค่ะ ก็ขออนุญาตขอบพระคุณผู้บริหารทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมรับฟังนะคะในเรื่องต่างๆ ตลอดทั้งวันในวันนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านคงมีความรู้นะคะมีความเข้าใจและเห็นความสำคัญของงานด้าน ไอ อาร์ ในเบื้องต้นแล้วบ้างนะคะ ยังไงส่วนสุดท้ายค่ะขออนุญาตฝากในส่วนของแบบสอบถาม แบบประเมินกิจกรรมสำหรับวันนี้นะคะ เพื่อที่ทางฝ่ายงานเนี่ยจะนำไปพัฒนาในการต่อยอดแล้วก็แบ่งปันความรู้ให้กับ บริษัทที่กำลังเตรียมตัวในต่อต่อไปด้วยในอนาคตยังไงขอฝากส่วนของแบบประเมินนะคะ และถ้าเกิดท่านใดยังไม่ได้สแตมป์บัตรจอดรถนะคะ เดี๋ยวจะมีสแตมป์บัตรจอดรถในบริการอยู่ที่จุดลงทะเบียนถ้ายังไง ถ้าท่านใดยังไม่สแตมป์เนี่ยเดี๋ยวรบกวนสแตมป์ได้ที่บริเวณจุดลงทะเบียนสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากแล้วก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพค่ะขอบคุณมากค่ะ